Honda City นะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบสาม สวยๆเลยนะ ดูได้เลยนี่ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดห้า CNG นะครับ มาพร้อมกับ แม็ก นะครับ อาร์ อี สามสิบ นี่ สวยๆ ใหม่ๆ เอี่ยมเลยนะ ตัวนี้ พร้อมใช้เลยบอกได้เลยว่าโคตรประหยัดนะ ตัวนี้ เกียร์ออโต้นะ ภายในสวยสะอาดรถมือเดียวป้ายแดง นี่ คุ้มสุดคุ้มเลยนะครับ ใครได้ไปนี่ สบายๆ ใช้งานไปยาวๆเลยนะ มั่นใจได้แก๊สโรงงานนะครับ คันนี้เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างเยี่ยม เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอน ผ่อน สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ สนใจรีบด่วนเลยนะ มาที่เซียนรถนะ นี่ให้ดูรอบคันเลย สีสวยงามเลยนะ สีแดงสวยๆกันเลย พร้อมแม็กสวยๆ